3 เคล็ดไม่ลับในการเลี้ยงมอนสเตอร่าให้ใบใหญ่ใบสวยทำอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้มาพบ กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ เป็นคลิปพิเศษนิดหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมาชมนะครับ3เคล็ดไม่ลับในการปลูกต้นมอนสเตอร่าให้ใบใหญ่แบบนี้นะฮะ ใบสวยๆแบบนี้ทำอย่างไร แต่ก่อนอื่นนั้น เชิญท่านผู้ชมไปพบกับข้อมูลของมอนสเตอร่ากันก่อนครับ
ครับคุณผู้ชมครับมอนสเตอร่าก็เป็นไม้สกุลหนึ่งในพันไม้ในวงอาราซีอีหรืออาราซีอีนะครับ ซึ่งคำว่ามอนสเตอร่าก็มาจากคำว่ามอนสตรัมซึ่งแปลว่ามีรูปลักษณะแปลกประหลาดนั่นเองครับ นะครับทีนี้เรามาดูรูปทรงของใบนะฮะอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับใบก็จะแตกต่างจากไม้ชนิดอื่นๆนะครับนั่นก็คืออย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เห็นไหมฮะเป็นรูเป็นริ้วอยู่บนใบนะครับ หลายคนก็เลยตั้งสมมติฐานว่ารูปหรือรอยแฉกที่เกิดจากธรรมชาตินี้อาจจะเป็นการ ช่วยลด แรง ต้านหรือแรงลมนั่นเองในธรรมชาตินั่นเองนะครับเพราะ เพื่อเป็นการอยู่รอดนั่นเองนะครับหรือ บางท่านก็อาจจะบอกว่าก็ช่วยให้น้ำนั้นสามารถที่จะไหลลงไปสู่ที่ รากและก็ลำต้นได้ดีนั่นเองนะครับนี่คือ ลักษณะเด่นของมอนสเตอร่า ทีนี้ มอนสเตอร่าไจแอนท์นะฮะ เมื่อตอนที่ใบยังเล็กอยู่ก็จะอาจจะไม่มีรอย อาจจะไม่มีรูอาจจะไม่มีรอยฉลุหรืออาจจะไม่มีแฉกนะครับแต่พอโตขึ้นก็จะค่อยๆมีรูแล้วก็มีแฉกนั่นเองนะครับแต่บาง ชนิดนะฮะถ้า มีการปลูกแก่ตัวขึ้นมาแล้วนะครับใบที่ออกมานั้นก็จะ มีรูแล้วก็มีรอยฉลุทันทีนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะลักษณะใบสีเขียวเข้มเป็นมันนะฮะ อันนี้คือลักษณะเฉพาะตัวนะครับทีนี้ถามว่าเราสามารถที่จะปลูกในกระถางแบบนี้หรือปักแจกันได้ไหมคำตอบคือปักแจกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมอนสเตอร่าก็เป็นประเภทไม้เลื้อยอิงอาศัยนะครับสามารถที่จะปลูกไปตามพื้นที่หรือทำหลักแบบนี้นะฮะนี่ฮะที่ผมทำหลักขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อพยุงลำต้นตอนนี้ก็เริ่ม เอียงๆนะฮะเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างจะโตขึ้นแล้วก็ผลัก หลักที่เราทำไว้อาจจะ ไม่ตรงนะครับ ทีนี้ ท่านสังเกตเห็นไหมครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ราก นะครับจะเกิดในทุกปล้องทุกข้อเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย การหาอาหาร ของเขาการ มีชีวิตของเขาก็เลยค่อนข้างจะเป็นพืชที่ มีความคงทนระดับกลางก็คือไม่อ่อนแอมากนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะฮะปัจจุบันแม้ว่าราคาของมอนสเตอร่าจะ ลดลงมานิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังเป็นไม้ที่หลายๆท่านยังนิยมนำมาปลูกเพื่อประดับ ในอาคารบ้านเรือนสำนักงานต่างๆนะครับ ด้วย เหตุผลหลายประการนอกจากความสวยงามแล้วการดูแลรักษาก็ค่อนข้างง่ายนะครับนี่คือลักษณะเด่นของมอนสเตอร่านะครับที่สำคัญมอนสเตอร่าก็เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนี่คือ ย่อๆของมอนสเตอร่าครับ
ผู้ชมครับที่คุณผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้นเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับมอนสเตอร่านะครับทีนี้เรามาดู 3 เคล็ดไม่ลับของการปลูกมอนสเตอร่านะครับให้ใบ มีลักษณะใหญ่อย่างนี้นะฮะดูขวามือผมครับนี่ฮะ นะฮะทำอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่หัวข้อได้ จั่วหัวไปแล้วนั่นก็คือ 3 เคล็ดไม่ลับนะฮะ อันดับแรกสุดคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของน้ำนะฮะ น้ำที่ใช้ในการ รดมอนสเตอร่านะครับปกติแล้วนี่นะฮะก็จะมีน้ำอยู่2ประเภทก็คือน้ำที่เราได้มาจากก๊อกน้ำนะฮะแล้วก็น้ำที่ได้มาจาก ธรรมชาติอย่างน้ำฝนนะฮะของผมนี่จะใช้ น้ำฝนเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกก็จะรองน้ำไว้นะครับ ส่วนหนึ่งนั้นน้ำฝนอาจจะไม่มี เป็นน้ำที่น่าจะมี น่าจะดีที่สุดสำหรับมอนสเตอร่านั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องน้ำนะฮะซึ่ง ก็จะช่วยให้ต้นมอนสเตอร่าของเรานั้นนะฮะ ได้ ผลิดอกนะฮะออกขอโทษทีได้ออกใบเนี่ยนะฮะมีใบที่สวยงามนั่นเองนะครับ ทีนี้ประการที่2ครับคุณผู้ชมครับประการที่2นอกจากน้ำนะครับ ที่ต้อง รดเขาแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเรื่องของปุ๋ยนะฮะที่ใช้นะครับหรือวัสดุปลูกนั่นเองวัสดุที่ใช้ในการปลูกนั่นเองนะครับ วัสดุที่ใช้การปลูกนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งนะฮะในการที่จะทำให้มอนสเตอร่านั้น เติบโตและก็สวยงาม ได้นะฮะนั่นก็คืออันดับแรกสุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของ เปลือกมะพร้าวสับนะฮะซึ่ง ตัวนี้เป็นเปลือกมะพร้าวสับขนาดเล็กนะฮะที่เราใช้ตัวนี้ก็จะใช้ในการ รองก้นกระถางนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับเนี่ยฮะข้างๆนี้ครับนั่นก็คือ เป็น ใบ ก้ามปูนะฮะเป็นดินใบก้ามปูนะครับซึ่ง ทั้ง2ชนิดนี้นะฮะก็พยายามนะครับ ให้ ทำให้ เกิดความโปร่งนะครับนั่นเองนะฮะดังนั้นเมื่อเรานำทั้งเปลือกมะพร้าวสับนะฮะผสมกับ ดินใบก้ามปูนะครับมันก็จะทำให้ได้ทั้ง ธาตุ
อาหารในดินนะฮะพร้อมทั้งได้ความโปร่งนอกจากนั้นแล้วนะฮะ วัสดุปลูกหรือ เปลือกมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำนี่ก็มีส่วนช่วยในการอุ้มน้ำด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนั้นก็คือเรื่องของเพอร์ไลท์นะครับซึ่งเพอร์ไลท์นี้เราก็จะผสม ปุ๋ยละลายช้านะฮะปุ๋ยละลายช้าด้วยนะครับอันนี้เราจะเอาไว้โรยข้างหน้านะครับ อย่างที่ของผมเนี่ยจะมีอยู่2กระถางนี่เป็นกระถางแรกนะครับที่ได้ปลูกไว้ตอนนั้นนะฮะตัวนี้จะไม่มี เพอร์ไลท์นะครับแต่เราจะใช้ เปลือกมะพร้าวสับนะครับนี่ครับ นี่ฮะเปลือกมะพร้าวสับ ผสมกับใบก้ามปูนะฮะ ก็ เน้นความโปร่งของดินครับท่านผู้ชมครับเน้นความโปร่งของดินนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งกระถางนะฮะที่ เราได้ ใช้ในการปลูกมอนสเตอร่านะครับนั่นก็คือเนี่ยฮะ ตัวนี้เราจะ ใช้ ใบก้ามปูผสมกับเปลือกมะพร้าวสับนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วย เพอร์ไลท์แล้วก็ ปุ๋ยละลายช้านะครับตัวนี้ก็จะ ช่วยได้ทั้ง ธาตุในดินธาตุอาหารของพืชในดินนะฮะแล้วก็ช่วยใน เรื่องของการระบายน้ำด้วยนะฮะไม่ให้น้ำขังนะครับ นี่คือเรื่องของปุ๋ยหรือเรื่องของดินนะฮะที่ใช้ในการปลูกนั่นเองนะครับ ประการสุดท้ายประการที่3ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ3นั่นก็คือเรื่องของแสงนะฮะ เรื่องของแสงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่ปลูกมอนสเตอร่านะครับ โดยใช้สแลนนะฮะก็ ให้มีสแลนที่ กรองแสงได้ประมาณ 60% นะฮะ 60% นะครับส่วนของผมนี่ผมปลูกใต้ อาคารเลยนะฮะ อยู่ภายในอาคารเลยภายในบ้านเลยนะฮะปลูกใต้ชายคานะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องของแสงนะฮะเพราะรับแสงโดยทั่วเข้าไปนั่นเองนะฮะดังนั้น ใบของมอนสเตอร่าก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็จะ มีความสวยงามทีเดียวนะครับนี่คือ มอนสเตอร่าไจแอนท์หรือมอนสเตอร่าเดลิซิโอซานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ เป็น3เทคนิคนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน นะครับว่าปลูกมอนสเตอร่าอย่างไรให้ ใบมันใหญ่และสวยได้ขนาดนี้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะฮะมี ข้อเสนอแนะมี ไอเดียนะครับในการปลูกอะไรยังไงก็ แชร์กันเข้ามาครับคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับในคลิปหน้าเราจะ ตัดข้อนะฮะเราจะตัดข้อมอนสเตอร่านะครับเราจะ ตัดข้อแล้วก็ปลูกมอนสเตอร่าเนื่องจากว่ามอนสเตอร่าอีกกระถางหนึ่งของผมเนี่ยนะฮะให้ท่านไปดูนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ พื้นที่เขาจะไม่เพียงพอเลยนะฮะกระถางค่อนข้างเล็กไปแล้วนะฮะนี่ครับ เราก็จะ ทำการ ตัดข้อนะครับนี่ครับ ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันว่าเราจะ ตัดข้อเพื่อที่จะขยายพันธุ์ มอนสเตอร่าของเราอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ